อุ้ย
You stupid cunt.
อุ้ย
เออมึงบอกว่าแฟนทอมพวกกูรู้เลย
เดี๋ยวเพื่อน Yoru เดือไอ้โนมึงเคยเห็นไอ Yoru อะที่แบบมันมีคนแม่งปลอมตัวเป็นแบบ decoy อะมันมึงเคยเห็นใช่ปะกูเลยอยากแบบอยากทำเป็นแบบอย่างนั้นบ้างอะเพื่อน
เพื่อนลองทำเลยเพื่อน
เฟกเอากูต้องมีประโยชน์
มึงดูนะเพื่อนโอ้โห สามตัว หลังเต็มเลยเพื่อน เพื่อนหลังเต็มเลยเพื่อน เพื่อนเข้าไปเลยเพื่อน
ตายไอ้
แล้วพี่โนนอนตอนไหนอะ
โอ้เพื่อนเราเมื่อกี้มันจบเร็วจังวะ
ไม่ต้องถามเพื่อน
แสดงว่าทีมต้องการกูใช่ไหมเพื่อน
ไม่
โอเคกูออกละ
ยอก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  ฮะ
นี่
ไอ้ที่
ประจำอ่ะพง
เราสามมึงเล่นออฟโม
แรงเนี้ยกูเจอประจำเลยเพื่อนเท้าสามอ่ะ
กูรู้สึกว่ากูเครียดละ มาแล้วละพ่อมึง เอ้าโอ้โหมันก็จะเนียนๆอยู่ เว้ย
โอ้โหติดนิสัย reload
ฮะ
เอ้า
ฮะ
เอ้าว้าวว้าวว้าว ไม่เห็นมันจริงดิ
เฮ้ยหลังหลัง
โอ้โห17นัดมึง reload แล้วเหรอ17นัดนะเว้ย17นัดนะเว้ย
โอ้โห
ไปเถอะมันอยู่ตรงนู้นอ่ะวิ่งไปแล้ว
เรียบร้อย
Oh, you touch my tra-la-la.
เอ้า โอ้โห
ไม่มีเสียงตีนแล้ว
อืม
อ๋อปะอ๋อไม่เก็บมาด้วย มันปาทะลุมาเพื่อน
เอาปืนไหนเด้อ หนึ่ง สอง แอนนี่ แอนเลย my friend
Spike down A.
What the hell บาทรูมห้องน้ำห้องน้ำ ไอ้เหี้ยอ๋อ สกอร์ ไอ้เหี้ยมันสกอร์แม่ง
อ๋อที่เป็นสีชมพูป่ะ
เฮ้ย
<laughs>
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
ป่าได้กูเปล่ากูเปล่าอุ้ย
แล้วคือ damage ขึ้น25ซ้ายซ้ายซ้ายเมื่อกี้ตรงนั้นนะเออมีเสียงตีนนิดนึงมึงเอา Op ยิงแม่งเลย เอา Op อะแล้วสะบัดหน้าจอยิงปัง
นี่ไงขอแล้วจอ
สวย มึงเก็บให้กูได้เพื่อน มึงจะถือปืนไม่รอ
เนี่ย
แต่มันก็เห็นไว้ใน map อยู่ว่ามันอยู่ตรงนั้น มันก็วิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนไงมันอ้อมไป site A ไปแล้วน่ะน่ะน่ะมันไม่อ้อมแล้วมันไม่อ้อมแล้วมันเดินเข้านี้มาเสร็จปุ๊บมึงก็ยิงไม่โดนเชื่อกูป่ะ
อ่า
อ้าวไอ้จีนโดน
<laughs>
ไอ้ที่มาโชคดีจังวะ สมมติมันอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะเพื่อนกูอยู่อย่างเงี้ยกูอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนมันเห็นกูโผล่นิดนึงปุ๊บแล้วกูก็กลับเข้ามาเพื่อน
อ่าอ่า
แล้วกูกำลังเดินไปที่อื่นอ่ะแล้วมันก็ยิงโป้งมาเข้าหัวกูอะพวก
อ๋ออย่างนี้นี่เองเพื่อนไป
บ่วงไอ้เหี้ยพวง
ไปเถอะเรื่องมากไอ้เสียเวลาปัญญาอ่อน
โอ้โห
อุ้ยไม่
โง่เพื่อน
ด่าพ่อมึง
เสียเวลาปัญญาอ่อน
ขอมึงโดนกับกูบ้างไอ้
ไม่โดนหรอกมันไปบีกันหมดแล้ว มันไม่มีทางคุมเอแรงแบบนี้ไม่มีทางหรอกกูถือมีดเลยอะมันอยู่นอกไซด์เพื่อน
อ๋อน้องสายแล้ว
ไม่ใช่ไอ้
เพื่อนซ้ายซ้ายมึงไอ้เพื่อนมีนี่โอ้ย
มันทีมเรา
กูไม่ได้เล่น
เพื่อน
ฮัลโหล
มึงดูตอนนี้กูจะเปลี่ยนไป
ทำไมมึงจะไม่เหมือนเดิมวะ
จากที่โล กูจะเป็นที่โลเหมือนเดิม
อ้าว
เพื่อนมึงดูนะ
ไม่ดูได้ไหม
เออไม่ต้องดูไปสักงอนละ เพื่อนมันต้องเรียกว่ามันเก่งหรือว่ากูดวงเฮี้ยดีเพื่อน
ยังไงก็ไม่เข้าตรงนี้
เอาเลยหน้าหลังมือเพื่อน แฟดไปเพื่อน แฟดไปอีกรอบซ้าย สวยเพื่อนแฟดแฟดเพื่อนแฟดแฟดแฟด
โอ้โห
วิ่งไปแล้วเพื่อน
อุ้ย
You stupid cunt.
อุ้ย
เพื่อนมึงดูฝั่งนี้สิเพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเพื่อน มีตัวเดียวเพื่อน ไอ้เหี้ยบางทีนีออนก็วิ่งเร็วไปนะ บางทีนีออนมันก็รีบวิ่งเร็วไปนะเพื่อน
เนิร์ฟครับ
เดินโง่ๆเดินโง่ๆเดินโง่
ไม่เดินโง่
ถือมีดปิง
ไม่มีใครสนใจ
มึงบดบังกู
กูเลิกเล่นดีกว่าไอ้เหี้ยมาเลย
มึงชนะได้เพราะกูเนี่ยเพราะกูล้วนๆเลย
โอ้โห
เพราะกู มันจะขายขำเกินไปแล้วนะเพื่อน